พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณวีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวีเท่าไหร่คะ
35ค่ะ
มีเรื่องอะไรคะ
คุณวี
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรากับเพื่อนเราที่เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเหมือนไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันแล้วก็คือเรื่องก็จะประมาณว่าเมื่อก่อนนะคะจะ
จ้ะ
วีกับเพื่อนเนี่ยจะชอบไปเที่ยวกันไปเที่ยวแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
ค่ะ
อือหือ
แล้วก็จะในลักษณะที่เป็นแบบลุยๆคือเหมือนไปไหนไปกันชวนไปไหนก็ไปจะแบบจะร้อนจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เกี่ยงไม่ได้อะไร
ครับ
ค่ะ
อือหือ
แล้วคือก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอดจนเหมือนครั้งล่าสุดที่เป็นทริปที่เพิ่งจบไปเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วไปที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งละกันว่ามันจะโดยที่การเดินทางมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงมันจะไม่ได้ไปแบบเครื่องบินลงแล้วก็ถึงเลยประมาณนี้ค่ะมันจะต้องแบบต่อหลักต่อซึ่งในความรู้สึกของเราอ่ะเราอยากที่จะไปแล้วก็จะไปแบบไปรีแลกซ์ไปชาร์จแบตจากการทำงานอะไรประมาณนี้เราก็เลยอยากที่จะแบบว่าไปแล้วก็ไปดูจุดนู้นจุดนี้ตามที่ต่างๆแต่ทีเนี้ยพอไปถึงปุ๊บเพื่อนที่ไปด้วยกันประจำเนี่ยอยู่ดีๆก็มีความแบบว่าไม่เอาไม่ไปขี้เกียจอยากอยู่ห้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม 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 อือหือ ครับ อืม
ก็เลยแบบว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆถึงแบบทำไมถึงเปลี่ยนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าบางทีก็จะชวนแบบไปตรงนั้นกันไปตรงจุดชมวิวกันอะไรอย่างเงี้ยก็โดยที่แบบอาจจะต้องมีการเดินขึ้นไปนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
เขาก็จะประมาณว่าไม่เอาเขาขี้เกียจเขาไม่อยากไปไม่อยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากถ่ายรูปไม่อยากอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าวแล้วมาทำไมใน
เหรอ
feel ตอนนั้นมันจะประมาณว่าแล้วมาทำไมวะอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบว่าโอเคถ้าอยากอยู่โรงแรมก็ได้แล้วก็ จะชวนถ้าไม่อยากออกไปไหนก็จะชวนแบบว่าเฮ้ยไปนั่งตรงร้านอาหารตรงชายหาดกันเพราะว่าตรงนั้นมันแบบ
อืม
feel ดีอะไรประมาณนี้อย่างน้อยก็ไปสูดกลิ่นไปดูฝรั่งอะไรประมาณนี้แต่ก็
สูดกลิ่นทะเล
ไม่ กินอะไร
โอเค
ก็ทีนี้ก็เพื่อนก็ไม่เอาอีกก็จะแบบนั่งดูแบบจะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แต่ในห้องแคบๆเลยประมาณนี้ซึ่งเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนหรือเพื่อนเปลี่ยนอะไรประมาณนี้คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีที่ว่ามีออกไปข้างนอกด้วยกันเหมือนกันแล้วก็ไปแบบไปเหมือนเป็นจุดแบบจุดชมวิวที่แบบมันสวยแบบวิวมันสวยข้างหลังมันสวยมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบว่าให้เพื่อนว่าเฮ้ยช่วยถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
เอาแบบเราอยากมีเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ถ่ายออกมาโดยที่ไม่ได้เช็ครูปไม่ได้อะไรให้ก็คือถ่ายเสร็จแล้วก็ไอ้ด้วยเราที่มีความรู้สึกว่าอ๋อก็คงแบบเหมือนทุกครั้งเราก็แบบไว้ใจเราก็ไม่ได้เช็ครูปไม่ได้อะไรก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ออกจากจุดนั้นมาจนมาเห็นที่หลังก็คือเราออกจากตรงนั้นมาแล้วอ่ะคือภาพมันดูไม่ได้เลยมันใช้ไม่ได้เลยก็เลยแบบว่าก็เลยมีแบบมีแอบด่าไปนิดนึงไม่มีแบบมีว่าเขาไปเนี่ยแหละค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่เช็ครูปให้อะไรประมาณนี้แล้วเพื่อนเขาก็แบบเป็นกึ่งแบบกึ่งเล่นกึ่งหัวเราะไปแทนเงี้ยแบบว่าก็บางทีบางอย่างอ่ะเราไม่ต้องมีเราอยู่ตรงนั้นก็ได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องมีตัวเราเข้าไปตรงนั้นก็ได้คือเหมือนกับภาพมันสวยอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมีเราอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนมันไม่เป็นนะทำไม ทำไมอยู่ดีๆมาแบบครั้งล่าสุดมาเป็นแล้วเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มมีความ toxic กับเรามากขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็น
เป็นเพื่อนคบมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะโทษที
เริ่มมี เป็นเพื่อนตั้งแต่มหาลัยค่ะ
เพื่อนตั้งแต่มหาลัยแล้วปกติเที่ยวกันสองคนตลอดเลยฮะ
ใช่ใช่ค่ะจะเที่ยวกันสองคน
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
จะเหมือนกับว่าด้วยแบบไลฟ์สไตล์ที่ตอนนั้นเนี้ยมันตรงกันก็จะชอบไปกันแค่สองคนแล้ว
อ่าฮะ แล้วนี่คือสนิทที่สุดด้วยปะแบบ best friend เลยปะ
ก็ประมาณนั้นเลยประมาณ
ก่อนหน้าที่ทริปเขามีพฤติกรรมอะไรแปลกๆปะคะหรือเพิ่งมาเปลี่ยนที่ทริปเลย
มี เขาก็จะถ้าสังเกตได้เขาจะเริ่มรู้สึกที่เขาจะเริ่มแบบเริ่มบ่นอะไรหรือพูดอะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่คือเหมือนเริ่มมีความ toxic มาแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมามีผลถึงในเวลาที่เราอยู่ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบกลายเป็นแบบเราไม่อยากไปไหนกับเขาแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกนี้เลยแล้วเหมือนกับในอนาคตเนี่ยมันมีทริปที่มันจะต้องมีอีกที่เรา plan ทุกอย่างเอาไว้แล้วอะค่ะก็เลยแบบเราทริปหน้าจะยังไงแล้วมันเริ่มมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปแล้วเราอยากไปคนเดียวมากกว่าอย่างทริปที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันรู้สึกว่าเรามาคนเดียวก็ได้นะถ้ามาเป็นอย่างเงี้ยถ้ามาแล้วเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเราไปไหนคนเดียวก็ได้อะไร
อืมอืมอืม
คุยกันไหมคะคุยกันไหมคะหลังทริปจบมีการพูดกันไหม
ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้พูดลงรายละเอียดอะค่ะด้วยความที่เราสนิทกันมากเกินไปเราก็เลยคิดว่าเรื่องแบบนี้การถ้าพูดไปเรากลัวเขาเสียใจเหมือนกันที่แบบว่าเราไปว่าเขาหรือเขาเองก็อาจจะพูดกับเราเหมือนกันว่าตัวเราก็เปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่จะแบบ strict มากขนาดนี้คือเหมือนกับจะต้องแบบเวลานี้จะต้องออกเวลานี้จะต้องไปที่นี่เราอยากไปที่นี่เราต้องไปไปไปอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนเราจะค่อนข้างที่จะแบบยืดหยุ่นได้ไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าจุดเหมือนกับว่าสถานที่ที่เราไปอะค่ะมันอย่างที่บอกคือมันไปยากแล้วเราไม่ได้ไปบ่อยมากขนาดนั้นคือเหมือนไปแบบเหมือนอันนี้คือไปครั้งแรกแล้วเราก็อยากไปแบบพยายามเก็บในจุดที่มันเป็นแบบมุมมหาชนเงี้ยค่ะให้มากที่สุด
โทษทีทริปนี้ใครคิดคุณวีหรือว่าคิดกันทั้งสองคน
จริงๆเพื่อนเป็นคนมาถามว่าไปที่นี่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเรามีทริปที่เราจะไปคนเดียวก่อนหน้านี้แล้วทีเนี้ยเพื่อนมาชวนเราก็มองว่าก็ไปก็ได้เพราะว่าเหมือนปีนี้เรายังไม่ได้แบบไปเที่ยวด้วยกันเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะไปกับเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่คิดว่า
โอเค
จะมาเจอเรื่องแบบนี้ที่พูดไปตอนแรกค่ะว่าเราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเอ๊ะเราเองหรือเปล่าที่เปลี่ยนไปหรือว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีทริปเนี้ยค่ะก็เหมือนต่างคนต่างไปเที่ยวกันแบบคนละแบบกันมาแล้วด้วย
ครับ ครับ
อืม
เหมือนเราก็เคยไปเที่ยวคนเดียวมาแล้วแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าการไปเที่ยวคนเดียวมันสบายมากคือเหมือนเราไม่ต้องมานั่งรอใครเราไม่ต้องมานั่งถามใครว่าอยากไปที่นี่ไหมอยากไปนะไหมอะไรเงี้ยคือเราสามารถออกไปแล้วเราก็ไปเลยแล้วเราก็ไปนั่งใช้เวลาของเราไปแบบไปชิลไปอะไรของเราตรงนั้นได้เลยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าการที่กลับมาเที่ยวด้วยกันอีกทีมันทำให้แบบเราชินกับการอยู่คนเดียวหรือเปล่าแล้วแบบมาเจอเพื่อนเป็นแบบนี้แล้วเราก็เลยว่ามันออกไปหน่อยนะไหม ออกไปหน่อยได้ไหมสักสระว่ายน้ำก็ยังดีเลยอย่างเงี้ยคือเพื่อนไม่ไปไหนเลยค่ะ
ทีนี้ถามหน่อยค่ะหลังจากกลับมาจากทริปนั้นยังคุยกันติดต่อยังไปเจอกันอะไรกันอีกไหมคะ
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมกันทุกอย่างเลยค่ะแต่แค่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจเรามากกว่าว่าเราควรจะคุยกับเพื่อนตรงๆไหมแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันด้วยความที่มันมีความสนิทกันมันมีเส้นคำว่าแบบสนิทกันมากจนเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะพูดมากกว่า
อื
ค่ะ
อืมอืม
ม
แล้วพอกลับมาที่ไม่ใช่สถานการณ์ไปเที่ยวอ่ะเขายัง toxic อยู่ไหม
มีบ้างมีอาจจะเป็นด้วยว่าบางทีเราถามอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะตอบเป็นลักษณะที่
อืม
อาจจะไม่ตอบไม่ได้ตรงใจที่เราถามหรือเปล่าหรือว่าเขาตอบเพราะว่าตอบแบบขอไปทีก็ไม่รู้เราเลยมองว่าเราก็มองเขาอะเป็นเพื่อนที่เราจะต้องแบบที่เราสามารถคุยกับเขาได้ทั้งหมดปรึกษาเขาได้อย่างเงี้ยค่ะแบบกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเราไม่อยากคุยกับเขาไม่ได้หมายความว่าไม่อยากคุยเลยคือเราก็ยังคุยกับเขาได้แต่จะเป็นในลักษณะที่เป็นเรื่องที่มันไม่ได้แบบซีเรียสมากไปเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราสมมติคุยกับเรื่องที่มันค่อนข้างแบบซีเรียสลงลึกในเรื่องของ detail อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตอบแบบไม่รู้ว่าขี้เกียจคิดอะไรอย่างเงี้ยคือ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เป็นนะฮะ
เมื่อก่อนเขาให้คำปรึกษาแบบโอเคมากเลยถึงแบบเลยสนิทกันนะคะเมื่อก่อนไม่เป็นเพิ่งจะมาเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นพักหลังๆเนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องทริปแล้วอะสิคุณวี
ใช่
นิสัยเปลี่ยน
คือความรู้สึกของคุณวีรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมถูกไหม
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่า
ทั้งหมดเลย
อืม
เราเหมือนเราเริ่มคุยกับเขาแล้วเราเริ่ม toxic ไม่ได้หมายว่าเรา toxic คือเหมือนเขาเริ่ม toxic แล้วเราก็ไม่อยากแบบรับพลังงานแย่ๆมาก็เลย
อ๋อ
บางทีก็ไม่คุยกันบางทีแบบอย่างเมื่อก่อนที่คุยกันทุกวันคุยกันตลอดเงี้ยค่ะบางทีก็
อืมอืมอืม
บางวันก็ไม่คุยเลย
ครับ
อาจจะเป็นว่าต่างคนต่างไปโฟกัสกับเรื่องงานของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้แต่แบบ
อืม
มันก็ดูแบบมันดูเปลี่ยนไปเลยทั้งที่แบบแต่ก็เจอกันเวลาเจอกันนะเจอกันก็ยังคุยเล่นกันหัวเราะอะไรอย่างนี้ยังเหมือนปกติแต่แค่รู้สึกว่า
น้อยลง
เราไม่อยากใช่ใช่เราอยากเราบอกเขาดีไหมว่าเขาแบบเขาเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ดีมันเหมือนมันไม่ดีกับคนอื่นด้วยนะมันไม่ดีกับคนรอบข้างด้วยแล้วก็เขาเริ่มเงี้ยมันจะเริ่มแบบเริ่มเป็นการเป็นมนุษย์ป้าแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เขามีแฟนไหม
อันเนี้ย
เขา เขามีปัญหาส่วนตัวหรือว่าเขามีปัญหาที่ทำงานหรือ
ไม่มี
หรือมีเพื่อนใหม่แล้วมีเพื่อนกลุ่มใหม่ด้วย
ว่าอะไรหรือเปล่า
ไอ้เรื่องเพื่อนอะไม่เท่าที่รู้คือไม่มีคือด้วยความที่เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งกับใครคือที่ทำงานเขาก็จะอยู่ของเขาคนเดียวเขายังเคยพูดเลยว่าเขาชอบแบบไม่ให้ใครมายุ่งกับเขาดีที่สุดประมาณเนี้ยค่ะคือแบบเขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรมากแต่เหมือนกับว่า ชอบที่จะอยู่คนเดียวแต่ก็จะแบบมีมาเล่ามาเมาส์กันที่เรื่องที่ทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะแบบจะจอยเมื่อก่อนจะจอยกันเล่นกันแชร์กันคุยกันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าดูพักหลังแบบเหมือนคุยอะไรกับเขาแล้วเขาก็จะแบบตอบ ตอบมาในลักษณะที่ค่อนข้าง negative
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยแบบถามอะไรมากพักหลังอะค่ะแต่ว่าหลังจากทริปก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็ยังมีคุยกันว่าเอออีกแป๊บเดียวก็จะไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าก็ยังคุยกันว่าจะแบบเก็บของย่างใจกระเป๋ายังซื้อชุดอะไรกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงนี่อยู่แต่ว่าในความรู้สึกลึกๆของเราตั้งแต่แบบทริปล่าสุดเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าหมดทริปหน้าเนี้ยก็คงไม่ชวนไปไหนแล้วอะค่ะคงไม่ไปด้วยแล้วเงี้ย
อืม
ทริปหน้านี่เมื่อไหร่คะ
กลางเดือนหน้าค่ะกลางเดือนตุลา
อ๋อโอเค
อืม
อืมก็แปลว่าแผนทุกอย่างไว้แล้วเนาะตั๋วเต๋อ
อืม
ใช่ทุกอย่างจ่ายไปหมดแล้ว
อืม
ก็ต้องไป
อ่า แอนวันนี้คุณวีอยากจะปรึกษาเราว่าอะไรคะ
ใช่ ถ้าแบบสอบถามพี่ๆอะค่ะว่าเราควรจะคุยกับเขาตรงๆไหมว่าเออพักหลังมันดูแบบไม่ค่อยสนุกไหมหรือแบบเราก็เลือกที่จะแบบตัดปัญหาโดยการก็ไม่ต้องชวนไปไหนแล้วก็คือไปได้ไปคนเดียวเลยให้แบบสบายใจที่สุดเงี้ยค่ะ
โดยที่ไม่พูด
ใช่ก็ปล่อยไปเพราะว่าด้วยความเราก็กลัวเขาเสียใจเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอเคถามใครก่อนครับ
เรียงเลยก็ได้ค่ะเป็นพี่เผือกพี่เติ้ลแล้วก็พี่ต้นหอมก็ได้ค่ะ
คือถ้าถามแค่ว่าเราจะทริปต่อไปจะชวนไปไหมหรือยังไงแล้วในเมื่อคุณวีบอกว่าคุณวีเที่ยวคนเดียวได้ผมก็อาจถ้าคิดเร็วๆผมอาจจะเลือกวิธีการที่ไม่คุยแล้วก็คือถ้าการที่เราไม่คุยแล้วเราแยกไปเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันเสียหายอะไรไปมากอ่ะ
อืม
เราก็ยังนัดเจอกันกินข้าวกันเห็นบอกเวลาเจอกันก็ยังหัวเราะยังคุยเล่นกันได้แต่แค่ว่ามีบางอย่างติดอยู่ในใจเราการที่เราจะไม่พูดก็ได้ครับก็เป็นสิทธิ์ของเรานะหมายถึงว่าถ้าเขามีอะไรเขาคงจะบอกเราไม่รู้นะผมไม่รู้ระดับความสนิทของวีแต่พยายามจะถามวีบอกว่าก็ดูจะเป็นคนที่สนิทที่สุดคือถ้าวีจะไม่พูดก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะไปเที่ยวคนเดียวอะไรก็ได้แต่ว่าทริปสุดท้ายก็คงต้องไปแล้วก็ต้องวัดกันที่ทริปนั้นแหละว่ายังสนุกอยู่ไหมเนาะคือ
อืม ค่ะ
ไอ้เรื่องเที่ยวนี้พี่ว่าถ้าเป็นผมรู้สึกว่าไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่มันเป็นปลายเหตุนะแต่สาเหตุหลักๆพอฟังดูแล้วเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขามีอะไรในใจในชีวิตหรือเปล่า
อืม
เขากำลังเครียดกับบางสิ่งบางอย่างอะไรหรือเปล่าที่ทำให้องค์รวมทุกอย่างในชีวิตเขามันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรอยู่หรือเปล่าการที่เราปรึกษาเขาแล้วเขาตอบไปทีการที่เขาไปเที่ยวแล้วไม่อยากออกการที่คุยอะไรแล้วมันไม่ได้คุยหรือให้คำปรึกษาอะไรเราเหมือนเดิมการที่เราคุยกันน้อยลงทุกอย่างมันเหมือนแบบพี่ก็ไม่รู้ว่าเขา
อืม อืม
กำลังมีปัญหาอะไรในชีวิตหรือเปล่า
อืม
คือถ้าเราห่วงเราถามได้นะเราถามเป็นในเชิงเป็นห่วงเนี่ยแหละว่าหลังๆแกเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรอะปรึกษาได้นะมีอะไรถามได้นะไปเที่ยวก็ดูแกแปลกๆหลังๆคุยกันก็ดูแปลกๆก็เป็นห่วงถ้ามีอะไรก็บอกกันได้ก็มีโอกาสถามหนึ่งครั้งแล้วถ้าเขาบอกว่าไม่มีอะไรก็คือ
อืม อืม อืม
โอเคหลังจากนี้ก็เที่ยวคนเดียวก็ได้เจอกันเป็นครั้งคราวบางทีคนเรามันโตขึ้นนิสัยหรือวิธีการแสดงออกมันก็เปลี่ยนไปก็เป็นไปได้ครับเมื่อก่อนเราโอเคกับการตามใจเพื่อนวันดีคืนดีเราอายุมากแล้วเราก็ขี้เกียจตามใจใครละก็รู้สึกว่าเออตามใจตัวเองกูก็สบายดีนี่หว่ามันก็เป็นไปได้เออบางคนนิสัยก็เปลี่ยนไปตามวัยก็เป็นไปได้เขาไปเจอปัญหาอื่นก็เป็นไปได้หรือว่าเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ถามเขาได้แล้วก็ฟังคำตอบเขาถ้าเขาบอกไม่เป็นอะไรก็คงต้องปรับความสัมพันธ์เราใหม่เราจะเจอกันแค่ไหนเราคงไม่ได้เที่ยวด้วยกันแล้วเรายังกินข้าวกันเดือนละกี่ครั้งเจอกันยังสนุกสนานแค่นั้นก็อาจจะพอ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมใช่ อืม อืม ค่ะ
ครับโอเคพี่เติ้ลครับ
พี่แยกไปสองประเด็นนะพี่ว่าประเด็นแรกคือเรื่องเที่ยวนะ
อืม
ถ้าเรื่องเที่ยวพี่ว่าทริปหน้าเนี่ยก็น่าจะดูอาการออกแล้วนะว่า
วัด วัดเลย
อืม
ว่าจากนี้จะคุณวีจะแยกไปเที่ยวคนเดียวเลยไหมหรือจะยังเที่ยวกับเขาอยู่
อืม
อืม
พี่ว่าต้องรอดูทริปนี้แหละเพราะว่ายังไงมันก็ cancel ไม่ได้อยู่แล้วก็คุณวีอาจจะต้องอึบนิดนึงอะว่าถ้าเขายังเป็นอยู่อะนะแต่
อืม
อืม
พี่ก็รู้สึกว่าถ้าคุณวีเห็นว่าเขายังเป็นแบบเดิมอยู่คุณวีก็ต้องเหมือนเราเที่ยวคนเดียวจริงๆอะ
อืม
ไม่ต้องไปลากเขามาให้เขาไม่สบายใจอะ
อืม อืม
แต่ว่ามันจะชัดเจนเลยว่าโอเคหลังจากทริปนี้คุณวีก็ไปเที่ยวคนเดียวได้เลย
อืม
พี่ว่าแล้วถ้าเขาถามนะสมมตินะว่าคุณวีพอไปเที่ยวคนเดียวสมมติเขาถามว่าอ้าวทำไมแกไปคนเดียวล่ะถึงตอนนั้นคุณวีก็พูดได้ว่าก็ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันพาแกไปแกจะไม่สนุก
อ่าใช่ อืม
แกจะไม่มีความสุข
ค่ะ
ซึ่งพี่ว่าถ้า มันไม่มีอะไรเขาก็จะโอเคแล้วก็ต้องเข้าใจว่าแล้วตัวคุณเองก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าตอนนี้ไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันอีกต่อไปแล้ว
อืม
พี่ว่ามัน
อืมใช่
ไม่แปลกนะถ้าวันใดวันหนึ่งอยู่ๆเขาไม่อยากจะเที่ยวแบบเหนื่อยอีกแล้วอะ
อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะแต่เราก็แค่รู้เพราะว่าพี่ก็เคยเป็นมาก่อนหน้าก็ไปเที่ยวได้ขึ้นเขาลงห้วยได้
อืม ค่ะ
อืม
แต่หลังๆก็บอกว่าไม่เอาเหนื่อยไม่อยากไปไหนที่มันจะต้องไปให้เก็บครบทุกแลนด์มาร์คพี่ก็ไม่ไป
อืม
พออายุเยอะแล้วบางทีขี้
อืม
ใช่
เกียจ
ใช่แล้วพวกหนูมัน35กันแล้วอะอันจริงก็ไม่ได้น้อยนะ
วัยขี้เกียจแล้ว
ใช่ อาจจะแบบกูอยากไปเที่ยวแบบสบายแล้วอะ
อืม
มันพี่ว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องเลิกคบกันพอเที่ยวไม่เหมือนกันอะ
อืมใช่ใช่
แต่ประเด็นที่สองคือประเด็นที่คุณวีรู้สึกว่าหลังๆเขา
อืม
toxic หลังๆเขาเปลี่ยนไปอะ
อืม อืม
ค่ะ
พี่ก็เห็นด้วยกับพี่เผือกว่าถามได้นะในเชิงห่วงใย
อืม
อืม
ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหลังๆฉันเห็นแกไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ
อืม
แล้วถ้าคือตอนเนี้ยพี่ต้องยอมรับตรงๆว่าพี่ฟังเรื่องจากคุณวีฝั่งเดียว
ค่ะ
คือคุณวีบอกว่าเขาอ่ะเหมือน
อืม
toxic สำหรับคุณวีแต่พี่ไม่รู้เลยนะว่าสำหรับเขาอ่ะจริงๆคุณ
อืม
อาจจะเป็นคุณวีเองก็ได้ที่อาจจะเคยทำอะไรบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างในตอนนี้ที่เขารู้สึกไม่โอเค
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่า
ก็คิดเหมือน
อะไรนะคะ
ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเราไปบังคับเขาหรือว่าเราไปทำอะไรแบบเอาแต่ใจใส่เขาหรือเปล่าเราก
เออ็ซึ่ง
เลยแสดงออกโดยการที่แบบไม่เอาไม่ทำเลยอย่างเงี้ย
ถ้าเดาอ่ะมันจะไม่มีทางรู้เลยจนกว่าจะได้คุยกัน
อืม
ค่ะ
พี่แค่รู้สึกว่าไม่ต้องแบบคุยแบบตั้งเป้าว่าแบบมึงเป็นอะไรมึงไม่เหมือนเดิมแล้วกูไม่อยากจะคบมึงไม่ใช่นะแค่จะพยายามเข้าใจว่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรแชร์กันได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวหรือเปล่าหรือกูเคยไป
อืม
ค่ะ
ทำอะไรนั่นหรือเปล่าซึ่งสุดท้ายก็ฟังเขาก่อนว่าเพราะอะไรหรือถ้าเพราะตัวเองอ่ะมันปรับไหนปรับได้ปรับหรือเพราะเขาก็ต้องให้เวลาเขา
อืม อืม
อืม
แต่สุดท้ายท้ายที่สุดถ้าถึงวันนี้เขารู้สึกว่าเออเหมือนกูกับมึงมันไม่ค่อยคลิกกันมันไม่ค่อยเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
อืม
พี่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สำหรับเพื่อนกันที่มันสนิทกันมากๆแล้ววันหนึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม ค่ะ
ถึงวันนั้นก็แค่ยอมรับอย่างเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปเกลียดกันก็แค่ลดระดับลง
อืม อืม
เท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะพี่หอม
เคยอยู่ในจุดที่งอนไง <laughs> แล้วก็ไม่พูดแล้วกลายเป็นแบบว่าห่างเพื่อนไปเลยปีหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วเพื่อนก็ไม่เข้าใจเพื่อนคิดว่าโอ้มันเป็นดาราดังแล้วหรือว่ามันไม่คบกับเราวะอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่ามันแทนที่พอมันเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันทำให้โอกาสมันทำให้ความสนุกของเราปีนั้นนะมันหายไปเลยแล้วมันก็กลับเข้ามาแบบเข้ากันไม่ติดแล้วอ่ะ
อืม
แบนกลายเป็นแบบ
อืม
ติดได้แต่ว่าเหมือนมีกำแพงเราอะไรเงี้ยเพราะเราไปตั้งเอาไว้ฉะนั้นถ้าเกิดสนิทมากก็คุยได้แต่ว่าพี่จะบอกว่าคุยหลังจากไปเที่ยวก่อนนะ
อืมอืม
<laughs> ไปเที่ยวกลับมาแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปคุยตอนเที่ยวเดี๋ยวมันไม่หนุก
คุยก่อนเดี๋ยวมันจะเก่งก็ไปเที่ยวให้เสร็จแล้วแล้วเราก็ประเมินเลยว่าเฮ้ยทริปนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือทริปนี้มันยังแบบ
อืม
toxic อยู่อะไรอย่างเงี้ยหลังจากทริปอะเราก็ค่อยถามก็ได้
อืม
ถ้าอยากเคลียร์ก็คือถามแต่ถ้าไม่อยากเคลียร์ก็คือ fade มีแค่นั้นแล้ววันที่เราเที่ยวคนเดียวแล้วเราลงรูปเขาจะถามเราเองอ้าวไม่ชวนมันจะมีอย่างนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาแชทคุยกันส่วนใหญ่แชทหนักขวาป่ะหนักมาทางเราป่ะ
ไม่จะเหมือนกับว่าส่วนมากทางวีจะพิมพ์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 ไปเป็นเรื่อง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 เป็น story เลยแล้วก็รอให้เขามาอ่านแล้วก็ตอบแล้วก็ตอบมันก็จะพอตอบปุ๊บก็จะโต้ตอบโต้ตอบโต้ตอบไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นพิธีกรอยู่ฝั่งเดียวก็คือเขาก็ตอบเขาก็มี
อืม
feedback มา
อืม
ด้วยแต่ว่าแค่แบบว่าอย่างที่บอกค่ะคือเหมือนแบบไอทริปล่าสุดเนี่ยที่มันทำให้เรารู้สึกแบบมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองแล้วเราก็เลยกลัวว่าทริปต่อไปเราจะไม่สนุกแล้วก็ เพิ่มนิดนึงอะค่ะคือ
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่ว่าไปเที่ยวคนเดียวอ่ะอันเนี้ยไม่ติดเลยคือเขาเองก็ไม่ติดแต่แค่ว่าเขาด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราอะรู้สึกยังไงเขาก็จะคอยส่งนู่นส่งนี่มาส่ง TikTok มาแบบว่าอยากไปนี่อยากไปนี่อยากไปนี่อะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วเราก็เออเออดิวดิวดิวแบบเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แต่ในใจเนี่ยก็คือแบบไม่อยากไปแล้วอย่างเงี้ย
ก็เวลาที่เขาส่งมานะคะก็พูดไปเลยว่าคือถ้าแกจะไปเนี่ยมันต้องไปเที่ยวตรงนี้มันลำบากนะแกจะโอเคไหมเดี๋ยวไปถึงก็นอนนอนนอนลองแย่แบบนี้ไปก่อนเหมือนที่พี่แล้วว่าไปแล้วก็นอนนอนไม่ได้เลยถ่ายรูปก็ไม่สวย
อืม
คือถ้าคือเพราะถ้าสนิทกันพี่ด่านะหมายถึงว่าถ้ายังส่งมาพี่ก็จะบอกว่าอ้าวคราวที่แล้วกูพาไปแล้วมึงไม่ไปนี่อย่าง
อืม
ใช่ใช่
เงี้ย
ใช่แอบบอกเขานิดนึงอ่ะ
มันคุยกันได้นะถ้าสนิทกันนะเอ่อ
ใช คือพยายาม
จริงๆค่ะ
หินบอกเลยว่าอันเนี้ยครั้งที่แล้วเป็นแบบนี้นะแล้วดูปฏิกิริยาเขาบอกมึงกูเหนื่อยจริงอาทิตย์ที่แล้วอะไรเขาอาจจะมีเหตุผลมาบอกหรือไม่เขาบอกว่ามึงรอบนี้กูไม่แล้วกูจะตั้งหน้าตั้งตาเที่ยวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมค่ะ
ถ้าสนิทมากก็ลองดูแนวนี้
ได้ได้ค่ะ
โอเคค่ะก็หาจังหวะดูนะแบบว่าไม่ต้องยึดตามพี่หอมบอกตลอดเวลาว่าเดี๋ยวต้องคุยกันหลังเที่ยวไม่นะสมมติเขาส่งมาก็พูดเลยแบบเหมือนหยอกๆอ่ะ
อืม
นั่นเลยคือจะไปนอนที่ห้องอันนี้คือไปนอนที่ห้องอ่ะหรือเปล่าหรือว่าเที่ยวด้วยอันนี้ลำบากนะจะเดินไหมเช็คก่อน
อืม
อืมจะตื่นไหมคะ
จะตื่นไหมคะเพราะถ้าไม่ตื่นเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวคนเดียวได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ มันกูไปคนเดียวกูเหงานะอะไรอย่างเงี้ยเออพูดได้
อืม
ลอง
นะ
หาจังหวะดูค่ะหอมว่าพูดได้ถ้าสนิทกัน
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ